来来来，看起点，看起点。
นี่เลยพี่น้องเอ้ยหลายขนาดไหนนะ โอ้โห สุดยอดพี่น้องสุดยอดประเทศไทย สวัสดีครับสวัสดีวันตรุษจีนนะครับสบายดีพี่น้องนะครับสวัสดีเช้าวันที่สิบนะครับกุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ บรรยากาศล่าสุดเลยนะครับตอนนี้นะครับอยู่ที่ หน้าวัดพระแก้วนะครับหรือว่าพระบรมมหาราชวังนะฮะ โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะทัวร์จีนนะฮะ บุกเมืองไทยแล้วตอนนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ ประตูแคบไปไหมพี่น้อง นี่เลยครับฝั่ง ท่าเรือท่าช้างนะฮะ โอ้โห
来来来，看起点，看起点。
นี่เลยพี่น้องเอ๋ยหลายขนาดไหนนะ โอ้ สุดยอดพี่น้องสุดยอดประเทศไทย โอ้โห ยังมีมาเรื่อยๆนะครับ บาโบจะเดินไปตรงนะฮะ อ่า ศาลหลักเมืองนะฮะหรือว่าตรง ท้องสนามหลวงครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยนะครับมันเหมือนพลังฮะพลังซอฟต์พาวเวอร์อีกหนึ่งอย่างนะฮะ นักท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเทศกาลไหนนะครับหรือว่าเทศกาลใดนะครับตรุษจีนวันปีใหม่ เข้าพรรษาออกพรรษานะครับวันนักขัตฤกษ์นะฮะเมืองไทยนะฮะ สุดยอดครับ บอกกันเลยว่า ทุกแลนด์มาร์คทุกสถานที่สำคัญสำคัญของเมืองไทยนะฮะจะมีนักท่องเที่ยวนะฮะ กระจายนะครับถามาจุดเดียวนี่บอกเลยว่าโอ้โห ปังแน่นอนพี่น้องเอ๋ยนะฮะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเกือบจะเที่ยงแล้วพี่น้องเอ๋ยของวันที่สิบนะฮะกุมภาพันธ์ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเอง โอ้โหอลังการมากครับอลังการ ฝั่งนี้เลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ งดงามหลายวัดพระแก้วนะฮะ จะมองเห็นยอดนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้า จุดนี้ก็จะเป็น อุโมงค์นะฮะอุโมงค์หน้าพระลาน งดงามอีหลีพี่น้องเอ๋ยนะครับบาวโบเองเก็บภาพบรรยากาศมาฝากตอนทุกๆท่านพี่น้องเอ๋ยนะฮะสุขสันต์วันตรุษจีนเนาะพี่น้องเนาะ อัปเดตได้พี่น้องเนาะอัปเดตบรรยากาศล่าสุดเลย นี่เลยครับนักท่องเที่ยวนะฮะ ต่างชาตินะฮะฝรั่งนะฮะ นี่เลยครับก็คือทัวร์นะครับทัวร์ก็จะมา จากฝั่งท้องสนามหลวงนะครับรถจะจอดฝั่งนู้นนะฮะ แล้วก็จะเดินนะฮะลอดอุโมงค์นะฮะ ลอดอุโมงค์ใต้ดินข้ามถนนตรงนี้นะฮะ แล้วขึ้นมาฝั่งนี้นะครับ ขึ้นมาฝั่งนี้เลยพี่น้องเอ๋ยนี่ นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าเด้ โอ้โห นี่แหละคือเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้นะครับมื้อนี้นะครับมื้ออื่นนะ บอกได้เลยว่าสุดปังเลยพี่น้องเอ๋ย วัดพระแก้วแทบแตกเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับบาบูแล้วก็ถือว่าเป็นการมาอัปเดตให้พี่น้อง ได้รับชมนะบรรยากาศนะฮะ ทางผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บาบูกันแล้วกันนี่คือทางเข้านะฮะ ทางเข้าไป กราบไหว้องค์พระแก้วมรกตนะครับ นักท่องเที่ยวก็เดินขึ้นมาจาก อุโมงค์ใต้ดินนะครับ แล้วก็จะขึ้นเดินมาฝั่งนี้เลยพี่น้องเอ๋ย แล้วก็จะขึ้น แล้วก็จะเข้าไปใน วัดพระแก้ว โอ้โหสุดยอดน้องประเทศไทย ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่ เชื่อมต่อมายัง อ่าจากศาลหลักเมืองนะฮะศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครหรือว่า มาจากถนนสนามชัย เอ็ม อาร์ ที เนาะพี่น้องเนาะรถไฟฟ้าใต้ดิน เพื่อจะเข้ามาวัดพระแก้ว นี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆเลยเด้ นี่แหละคือประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ ความมีเสน่ห์นะครับความมีพลังความมีมนต์ขลังนะฮะดึงดูดใจ นักท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวไทยนะฮะต่างจังหวัดนะฮะ หรือว่าชาวต่างชาตินะฮะทั่วโลกนะฮะที่ อ่าประเทศไทยมีชื่อเสียงดังไกลเนาะ ขนานนามครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะอยากจะมาเห็นและก็สัมผัส รวมทั้งตัวบาโบเองนะ สถานที่แห่งนี้นะครับเมื่อได้มาสัมผัสแล้วบอกเลยว่าขนลุกนะพี่น้องนะ บาวโบรู้สึกได้แบบนั้นนะท่านผู้ชมรู้สึกได้คือจังบาวโบบ่เนาะ จะเดี๋ยวเห็นไกลๆนี่ฮะท่านผู้ชมครับ โอ้โห สุดยอดอีหลีประเทศไทยสุดยอดหลาย เดี๋ยวบาวโบจะเดินทางต่อไปเชื่อมต่อกับถนน หน้าบ้านนะฮะ หรือว่าถนนราชดำเนินนะครับเชื่อมต่อไปถนนสนามชัย จุดนี้คือเป็นจุดที่ชมวิวสวยงามอีหลีพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นักท่องเที่ยวที่นะฮะไปสักการะศาลหลักเมืองแล้ว กะเดินเชื่อมต่อเข้ามากราบไหว้สักการะองค์พระแก้วมรกตนะฮะ คนไทยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกะเข้าไปโดยบ่เสียค่าบัตรเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนชาวต่างชาตินะบ่ว่าสิเป็นลาวหรือว่าบาวบูนะครับ ฝรั่งคนจีนเพิ่นจะมีค่าบัตรนะฮะ ห้าร้อยบาทเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่า เป็นการ อ่า บูรณะเนาะพี่น้องเนาะ นี่เลยมุมนี้ อย่างสวยงาม โอ้โห
ไปแล้วทุกท่านนะครับในทางวัดนะครับก็อยากให้เพื่อความปลอดภัยนะครับ ทางม้าลายนะครับ ตรงนี้ อ่า เรา
โอ้โหฝั่งนี้ก็จะมีมาเรื่อยๆนะฮะ
โดยอุบัติเหตุ
มีมาเรื่อยๆนะครับเมื่อกี้นี่ฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกหลังจากที่ฝนเศร้าหยุดตกแล้วนักท่องเที่ยวก็เริ่มมาแล้ว
ในทางม้าลาย เดี๋ยวท่านอยู่นะครับ ก็แวะเวียนกันเข้ามา
สุดยอดอีหลีเมืองไทยฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งหน้ากระทรวงกลาโหมเนาะพี่น้อง
มีองค์พระหลักเมืองแล้วก็เทพเทวดาทั้งห้านะครับ ในส่วนตรงนี้ก็อยากเชิญชวนให้ท่านนะครับมาใช้บริการเครื่องน้ำดอกไม้ธูปเทียนทองชุดละหกสิบบาทของศาลเจ้าพ่อหลักเมือง เพื่อมากราบไหว้ขอพรในเทศกาล
แค่บาโบยางนะฮะแล้วก็
ตรุษจีนนะครับในเทศกาลตรุษจีนนะครับเพราะฉะนั้นก็อยาก
ยืนชมยืนมองเบิ่งซื่อพี่น้องเอ้ยก็เป็นภาพที่งดงามนะฮะเบิ่งมีพลังเนาะ แค่กำแพงวัดก็ถือว่าอลังการตระการตาแล้ว เอาละพี่น้องเอ๋ยสำหรับคลิปนี้บาบูเองจะขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปแล้วพี่น้องเอ๋ยก่อนจากอย่าลืมนะฮะกดไลค์เป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ ให้บาบูนะเป็นการอัปเดตอีกอีกมือหนึงนะฮะ วันที่สิบกุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะ ก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาบูโดยการ บอกกดขามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องสำบายดีสวัสดีครับ
นักข่าวอยู่นะไม่รู้